ร้านแอดมินฟลิ้นบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟลิ้นเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะผมเรามาอยู่กันในซีรีส์ดองการ์ด SVP นะผม Full Team EBS บวก 5 กันนะก็ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู EP เก่าๆนะครับก็สามารถกดที่ตัว i ด้านบนขวามือได้เลยนะ ก็เดี๋ยว EP นี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูนักเตะที่เราซื้อกันเมื่อ 2 EP ก่อนนะว่าซื้อใครมาบ้างในทีมนะครับผม โอเคปะ โอเคก็นี่เลยนะเป็นนักเตะที่เราซื้อกันเมื่อ 2 EP ที่แล้วนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะมีเดลเปโลนะเทเซเก้นะคือ 2 คนนี้จริงๆมันคู่กันแล้วมันได้ stat เพิ่มนะพลังแฝงเพิ่มก็ถือว่าดีเลยนะยิงโค้งกับมงบอลนะครับถือว่าเหมาะกันทั้ง2คนนะเดลเปโลก็ได้ยิงโค้งคือไว้ปั่นเนาะเทเซเก้ได้มงบอลเอาไว้แบบเป็นกองหน้าเนาะ นะครับแล้วก็พอสโคอะไรพวกนี้นะจอแดนลัวกูเจมส์ทาวเนียแล้วเชดนี่เนาะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าได้พอสโคที่เล่นกองกลางตรงนี้ถือว่ายิงไกลดีเลยนะ stat ดิ120เลยนะยิงไกลเนาะเพิ่มพลังแฝงยิงไกลก็อีก นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะเดี๋ยวไปดูการ์ดที่เราจะเปิดดีกว่านะที่เราดองกันมานะไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็นการ์ดที่เราดองกันมานะประมาณ 10 ถึง 11 วันเลยนะ เพราะว่ามันช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะพรุ่งนี้งานเยอะนะก็เลยดองไว้นะครับแล้วก็เพิ่งว่างมาอัดเนาะก็ประมาณ10วันเลยนะ10 ถึง 11 วันได้เลยนะครับนะถือว่าเยอะเลยนะน่าจะได้หลาย M อยู่นะครับนะ โอเคนะก็ SVIP บวก Champion Pass เหมือนเดิมนะ ID นี้นะ ID EBS ไม่มีเติมเพิ่มเนาะ โอเคก็เดี๋ยวไปรับการ์ดไปเปิดเลยดีกว่านะครับ11 วันนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ อาจจะถึงหมื่นล้านไม่แน่ใจรอดูนะครับไปรับการ์ดไปเปิดกันไป โอเคนะครับผมก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ขายเซเมโดบุกเจ็ตนี่คือพันล้านนี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับนะ แล้วก็ไปตีทางด้านเนี่ย3คนนี้ครับตีบวก5มาเดบรอยมาเน่แล้วก็ลูก้าไอนองเดสเนาะตีบวก5ติดแล้วก็มาขายเนาะ ประมาณนี้ครับก็ตอนนี้ตังในตัวมีอยู่ 5,222 ล้านนะ ก็เดี๋ยวไปรับเพิ่มกันนะได้อีกประมาณ 2,160 ล้านเลยนะก็ได้ส่วนลด PC ด้วยนะจาก GCA IGR ของ FIFA Online 4 นะครับก็ใครที่สนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะ แล้วก็บอกมาจากช่อง poppulu นะครับได้รับส่วนลดเพิ่มเติมด้วยเนาะ นะครับส่วนลด PC นะสำหรับคนที่ชอบดองการ์ดนั้นแนะนำเลยนะส่วนลด PC นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับนะ โอเคเนาะก็เซเมโดมันพันล้านเดี๋ยวใช้ 30% ลดราคาแล้วกันนะ ฮูเมลนี่ 300M ก็ ใช้ดีไหมไม่ต้องใช้หรอกมั้ง เนาะเอาเซเมโดคนเดียวแล้วกันนะ ได้เพิ่มอีก100 กว่าล้านนะ ก็เป็นทั้งหมด 2,276 ล้านนะที่เราดองได้กันวันนี้ประมาณ 10 วันเนาะ นะครับก็เดี๋ยวไปรับกันเลย ไป โอเคครับผมตอนนี้ตังในตัวมีอยู่ 7,499 ล้านแล้วนะครับนะก็ EP นี้นะครับไปเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เป็นยูเลียนเด็กเลอร์แทนนะครับถือว่ามันเก่งดีนะเก่งกว่าโอเวอร์มาด้วยนะครับความเร็วอาจจะไม่เท่านะ ความเร็วสู้ไม่ได้แต่เรื่องการยิงนี่ดีกว่าเยอะนะยูเลียนเด็กเลอร์เนาะ แล้วก็กองกลางนี่เปลี่ยนจากไอ้อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อเหมือนกันซิกูซันโอเคจำได้แล้วเป็น จากซิกูซันเป็นเรนาโตซันเชสแทนนะมีความเร็วแล้วก็ พลังแฝงดีรูปร่างมันรูปร่างหนาด้วยนะปีนี้ก็ถือว่าน่าจะเก่งอยู่นะพลังการยิงยิงไกลก็มี long shot ได้ด้วยนะครับเรนาโตซันเชสแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะอุมเมลแคมเบลแล้วก็วิเซลเนาะ CDM ตัวเดียวเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อเป็นทางด้านของเรนาโตซันเชสก่อนนะแล้วก็เป็นวิเซลนะน่าจะได้2คนเลยนะ รวมๆกันแล้วน่าจะได้2คนอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวจัดเลย เรนาโตซันเชสนะครับไม่แพงด้วย 3,900 นะ stat ดีนะครับพลังดีนะไปเลยดีกว่า โอเค นะครับเรนาโตซันเชส แล้วก็เหลืออยู่ 3,500 นะเดี๋ยวซื้อนี่พอดีเลยนะโอ้โหวันนี้เป๊ะเลยนะครับเป็นวิเซลเนาะ ไปครับผมโอเค เหลืออยู่ 2-3 คนสุดท้ายแล้วนะฮุมเมลนะครับ2ฮุมเมลโซแคมเบลแล้วก็ยูเลียนเด็กเลอร์นะก็น่าจะครบแล้วนะ2ตัวนี้จะประมาณ 15,000 นะครับ <laughs> นะ โอเคเนาะก็ EP นี้ได้2คนเป็นทางด้านของวิเซลกับเรนาโตซันเชสนะก็เดี๋ยวรับนักเตะแล้วไปดูอีกทีหน้าจัดทีมนะครับผมโอเคปะ โอเคนะครับผมก็จัดนักเตะเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ ฟูลทีม EBS บวก5ของเรานะครับ EP 3 EP นี้ได้มาเป็นเรนาโตซันเชสนะครับกับอาร์เซวิเซลเนาะ แล้วก็ไปตีเปริสิตมันมีอยู่ไปตีบวก5มาใช้ก่อนนะครับก็มาใส่ตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเพื่ออนาคตถ้าได้ปีกแล้วหรืออะไรค่อยขายไปใช้เนาะค่อยขายไปซื้อเนาะ นะครับก็พลังอะไรถือว่าดีเลยนะเปริสิตแล้วได้ full บาเยิร์นด้วยนะมันทำให้ เรนาโต้นี่คือ stat ขึ้นเป็น110เลยนะโอ้โหถือว่าเอาเรื่องนะครับนะ บวก3เป็น110เลยนะเรนาโต้ซันเชสนะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ วิเซลนี่ก็ตัวรับนะ CDM มีเข้าปะทะได้ดีด้วยนะมันก็เลยเป็นแบบ CDM ตัวตัดเกมเลยนะเอาไว้แบบ CDM เดี่ยวตรงนี้เลยนะวิเซลนะครับ เรนาโต้ซันเชสนี่รูปร่างดีขึ้นนะเดี๋ยวให้ไปดูรูปร่างนิดนึงนะครับโคตรแน่นเลยนะ ปีนี้รูปร่างหนาเอาดูดิ ดูตัวมันดิอย่างแน่นเลยเรนาโต้ซันเชสนะครับ นะประมาณนี้นะพวกจอแดนโลกูมันเห็นว่าป้อมๆแข็งๆแน่นๆ เรนาโต้ปีนี้น่าจะแข็งที่สุดแล้วดูดิดูกล้ามดูอะไรรูปร่างหนานะปีนี้นะครับน่าเล่นเลยนะเรนาโต้เนาะ ก็ ประมาณนี้นะ EP นี้ได้มาเป็นประมาณนี้นะก็อันนี้เป็นบาเลซี่นี่เปิดได้จากการ์ดบวก5นะครับเช่า7วันเนาะก็ถือว่ามาใช้ได้อยู่นะครับ full เป็น full EBS เหมือนกันนะ <laughs> นะครับก็ ค่าทีมตัวนี้เด้งไปที่ 38,000 ล้านแล้วนะครับนะก็ไม่นับพวก จอแดนลูกูอะไรพวกนี้ที่มัน bug เนาะ นะครับเชดนี่อะไรราคา bug นะ ก็ประมาณ 30,000 35,000แล้วกันนะครับนะ เดลปิโลอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะเป็นสิทธิ์นะครับเทเซเก้นี่ stat ดีเลยนะครับนะ โอเค team color นะครับก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะได้ทีมอนเต้เกาโช <laughs> ยูเวนตุสนะครับ2คนนี้นะที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวดูที่แท็กติกทีมกันนะครับใช้ประมาณนี้เลย แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็บทบาทนักเตะก็กัปตันทีมก็เดลเปโลอยู่แล้วนะ ลูกโทษก็เทเซเก้นะครับเตะมุมนี่ก็ ยิงเปลี่ยนเป็นพอสโคเลยก็ได้นะ set piece เอาพอสโคเลยเพราะมันตัวเล็กนะมันหม่งไม่ได้แต่ว่าเรื่องการเปิดการอะไรดีนะครับ ฟรีคิกก็เป็นเดลเปโลเนาะ ระยะไกลก็พอสโคแล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะว่าได้กองกลางเพิ่มนะเรนาโตซานเชสกับวิเซลนะจะแน่นขึ้นไหมครับกองกลางต่อบอลกันดีขึ้นไหมนะไปดูกันปะ โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า full team EBS ตอนนี้ที่ได้แดนกลางเพิ่มนั้นเรนาโตซานเชสนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ อาเซวิเซลนะเป็น CDM เนาะก็มาดูกัน นะครับอีกฝั่ง full แมนยูด้วยนะครับ มีโรนัลโด 20U บวก5เฮ้ยแม็กโทเฮ้ยโอเคบาเลซี่สวย เทเซเก้ เดลเปโลเฮ้ยเดลเปโลยังได้อยู่ อาเซวิเซล วิเซลล็อก มาให้เดลออกมาพอสักโคเสานี้เรียบร้อยเลยครับผม 1-0 โอ้หักข้อโคตรโกงอยู่แล้วพอสโคนอกกรอบนะครับ ยิงแมนยูทีมเก่า <laughs> โอ้โหพอสโคหักข้อตรงนี้คมกริบนะครับ 1-0 อย่างรวดเร็วนะครับผมนาทีที่6เท่านั้น เอาเรื่องนะ เดลเปโลสวย หัวร้อน หัวร้อนแล้ว หัวร้อนก็ปั่นครับผม 2-0 หัวร้อนซะแล้ว ฝั่งหัวร้อนซะแล้วนะครับผม 2-0 นาทีที่6กับนาทีที่9 <laughs> อ้าวได้อีกลูก วิเซล เอาไม่ได้พอสโก จูสเต้นะครับตัวนี้ซื้อมาลองเล่นดูแบ็คขวา เลนาโต้โอ้โหเลนาโต้มันก็พอยิงได้นะ แต่พอสโคนี่ยิงดีกว่าเยอะนะครับ เดลเปโล พอสโคจะปั่น เอา ลำหน้าเดลเปโล อ้าวอย่างนี้หลุดมาอย่างนี้ก็ปั่นไปครับผม3-0จ่ายมาให้อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับเทเซเก้ ประตู DKR วิ่งคืนไม่ทัน โอ้ปั่นเสียบคนเสาเสียบมุมเข้าไป 3-0 อย่างงงๆครับผม อะไรวะนี่ ทำไมมันหลุดง่ายอย่างนี้ อ๋อ อะไรกันวะนะ อ๋ออีกฝั่งออกวะนะฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน จะออกง่ายเกินไปเปล่าเพื่อน อ้าวเรียบร้อย ออกเฉยเลย ออกไปแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันอีกเกมนึงดีกว่านะครับเกมต่อไปเลยป่ะ โอเคครับมาดูกันที่เกมที่2นะครับเกมแรกเขาโดนยิงไปเยอะแล้วออกเลย <laughs> นะครับเกมที่2กันเลย นี่เรนาโตซันเชสเบียดได้อยู่นะ โปเต็งเอ้า โปเต็งเฮ้ย โอเค เกือบโดน บาเลซี่ออกมาจอแดนลัวกูครับ เอาย้อนมานี่ก่อนอ้าวไม่ย้อนแล้วไปแล้วนู่นนู่นเดลเปโลมาแล้วโอ้โยนสวยจัด เดลเปโลย้อนมาเทเซเก้ปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม 1-0 โอ้โหคมเฉยเลยนะเทเซเก้นะ โอ้ดาวิดเทเซเก้นะครับ เอาเรื่องนะพลังความเร็วดียิงคมด้วยนะปั่นลูกนี้เสียบสามเหลี่ยมครับผม โอ้ปัดไม่ออกหน่อยลูกนี้นะครับนำอย่างไวเลยนาทีที่7เอาเยล 1-0 ดูเรนาโต้ดูแม่งตัวยังหนาเลยปีนี้นะครับ ถือว่าได้อยู่เรนาโต้ซันเชส เรนาโต้ ช่วยเข้าบอลยิงไกลได้นะไปแล้วแย่งได้ไปแล้วครับ เทเซเก้มาอีกแล้วมีความเร็วด้วยตัวใหญ่มีความเร็วเทเซ เก้โอ้โหแม่งมันไปย้อนไปหน่อย เอซิด เปิดกลับมาให้เทเซเก้เอาแต่เป็นเรนาโต้มงครับผม 2-0 เยอะเลย <laughs> เรนาโต้ซันเชสครับโอ้โหดูรูปร่างมันป้อมมากนะปีนี้รูปร่างมันหนานะครับ เอาแล้วลูกนี้เทคโอ้โหก่อนเทเซเก้ด้วยนะครับ เอาละครับ 2-0 อีกแล้วครับผมอีกฝั่งเขาจะออกหรือเปล่า เอายังไง เอายังไง เฮ้ยโอเค ลากใส่อย่างเดียว วิเซลตัวตัดเกมครับสวย จ่ายตัดหลังเลยครับลูกนี้เทเซ เกโลได้เซบิก เปิดกลับมาก่อนโอ้โหมันเปิดให้ประตูอีก วิเซลครับผมสวยเนี่ยวิเซลตัวอ่านตัวตัดเลย เลนาโต้ เต็มข้อมาดิครับผม 3-0 ไป เลนาโต้ซันเชส โอ้ตัวนี้ของจริงนะ โอ้โหยิงได้เลยได้เกมรับดีครับเกมลุกดีนะยิงเต็มข้อหายเลยลูกนี้2ลูกไปแล้วครับเลนาโต้ซันเชสโอ้โหเอาเรื่องจัด นะครับเลนาโต้ไป2ลูกแล้วนะเทสเก้ไปได้ โค ออกมานี่ครับจอแดรัวกูก่อน ไหลมาเดล เลนาโต้ โอ้โหจ่ายกันวิเซลโอ้โหวิเซลตัดโคตรดีแล้วมาเทเซเก้ลูกนี้ครับผม 4-0 ไปครับผม วิเซลนี่มันตัวตัดเกมอ่านเกมข้างหลังบ้านเลยนะแบบก่อนถึงกองหลังนี่ตัดหมดเลยนะวิเซลนะครับสวยงาม แล้วจ่ายไปตรงนี้เทสเก้โลเข้าไปครับ 4-0 ไปแล้วโอ้โหคนละ2ลูกเลยนะ เอาเรื่องจัดนะครับ มาจุสเต้สโค เทสเก้ดึงเอาไหลต่อเลยครับผม อุ้ยเอา จานจุดโทษ ไหลไม่ได้มันจ่ายไม่ได้เมื่อกี้เลยดึงกลับไปก่อนโอ้โหเขาสไลด์ปาดมาอย่างนี้ก็จุดโทษเลยครับผม โอ้โหสุดยอด ทีมนี้ เทสเก้แฮตทริกไป ยึกหนึ่งทีเอ้าโอ้โหรู้อีก ได้จุดโทษแล้วไม่แฮตทริกเนี่ยวิเซลไม่ตัดหมดเลยนะวะ เกมที่แบบว่าเขาเปิดข้ามมามันอ่านเกมมันตัดหมดเลยนะวิเซลถือเอาเรื่องมากเลย CDM เดี่ยวนี่สุดยอดแล้ววิเซลเนี่ยเกมรับนี่คือตัดหมดเลย โอเคสวย อาสโค อีกสักลูกป่ะ เทสเก้ป่ะ เทสเก้ปั่นแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ปั่นขวาเรียบร้อยเลยน่าจะจบแล้วล่ะนะครับ โอ้ปั่นขวานี่แฮตทริกแล้วเนี่ยเทสเก้ โอเคครับผมจบเกมไปนะครับ4-0เลยนะเกือบ จะเป็น 5-0 นะแต่ประตูเขาเซฟเฉยเลยจุดโทษ <laughs> นะก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะทีมนี้นะครับยังไม่ครบทีมแต่ว่าทีมเอาเรื่องเลยนะถือว่าเล่นดีเลยนะครับแต่ละคนนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ EP นี้นะการ์ดดอง EP นี้ใครที่ชอบใจนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการ์ดดองแบบนี้นะครับผมนะ โอเคแล้วไว้เจอกัน EP ต่อไปครับผม แล้วเจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.